สวัสดีทุกท่านด้วยครับท่านกำลังรับชมดูเกม minecraft ครับ เดี๋ยวภาคนี้จะมาไปทัวร์เมืองกันเพราะไม่มีอะไรทำแล้ว ผมก็ได้ฆ่า Ender Dragon ไปเสร็จเรียบร้อย ผมก็อัดแล้วแต่ยังไม่ได้ลง YouTube ต้องขออภัยด้วย เอ้ยตีไปวะ เอาเฮ้ย ออกมาไหมวะ ไปจะไปนอนก่อน เดี๋ยว part นี้จะมาทัวร์เมืองกันเลยครับ แซดแซดแซดเอาไม่ทันอีก เอาละห้องแรกคือห้องนอนเรานี่เองครับ มี2ชุดเกราะ ใครจะโหวต ถ้าว่าให้ผมใส่ชุดเกราะอะไร อันนี้โหวตที่1อันนี้โหวตที่2อันไหนมาก อันไหนโหวตมากกว่าผมจะใส่ชุดเกราะนั้น โหวตที่1ชุดเกราะเหล็กโหวตที่2ชุดเกราะไดมอนด์ ถ้าอยากให้ผมใส่ชุดเกราะเหล็กกด1ถ้าอยากให้ผมใส่ชุดเกราะไดมอนด์อินชาร์จกด2อันนี้คือห้องผสมยา อันนี้ก็ห้องเก็บของ ห้องนั้นนี่ไม่มีครับ เมืองผมก็สร้างไปเสร็จแล้วแต่ ยังไม่ค่อยดูทันสมัยเท่าไหร่ เดี๋ยว part หน้าจะปรับให้มันดูทันสมัยขึ้น และนี่คือบ้านของ NPC เขา ประตูนี้เธออันนี้ของ Enchant อันนี้บ้านของ NPC ทั้งนั้น อันนี้คือ Iron Golem โอเคครับ จะตีผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้สร้างไอเลย ซึ่งผมยังไม่ได้สร้าง Iron Golem อะไรเลยครับ แต่อยู่ดีๆมันก็มาเอง มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ อันนี้พิพิธภัณฑ์ของหายากสัสๆเอามาเขาจะได้ อันนี้ไข่ Ender Dragon ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิป เขาบอกขอย้ำอีกทีว่า ผม อัดวิดีโอแล้วแต่ยังไม่ได้ลง YouTube ก็ อีกตัว แลกเฟยโอเคเลย อันนี้คือห้องแถว และนี่คือฟาร์มค่าของเราเอ้ยทำอะไรครับคุณ NPC คุณจะทำอะไรครับ คุณฟังภาษาไทยรู้เรื่องเปล่าวะ คุณ NPC ครับคุณจะทำอะไรครับ NPC จะฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุได้เฮ้ย ทำเป็นตัวเราทะลุได้วะ แบบนึง ไอ้คุณไม่เป็นนี้ข้าวเรา นี่คือฟาร์มข้าวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง อย่าคิดสั้นนะ ผมบอก NPC ครับ นี่คือฟาร์มสัตว์ต่างๆ เกือบเป็นแล้ว ถ้าแหลกอีกนิด โอ้ย อะไรวะ หล่นเลยครับ ร่วงเลยครับ แหลกแหลกแหลก ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรก็ไม่รู้ อ้าวติดอะไรวะ โอ้ย แป๊บนึงครับ โอ้ย ขอย้ำอีกทีเลยว่าผมสร้างมือเสร็จแล้วแต่มันไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ เดี๋ยว part หน้าเราทำให้มันทันสมัยขึ้น แล้วก็ถ้าอยากให้ผมสร้างอะไรก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้ล่างคลิปนี้ ให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย เอามาเข้าข้อก่อน ก็เสกป้ายแป๊บนึง เอาไม่ได้อีก แป๊บนึง ก็จะจบคลิปก็เดี๋ยวแป๊บนึง เอาละ โอเค อยากให้ผมใส่ชุดไหนก็ โหวตได้เลยครับ ถ้าอยากให้ผมใส่ชุดนี้ ชุดเกราะเหล็กนะ กด1คอมเมนต์นะครับ ถ้าอยาก ใครอยากให้ใส่ อยากทุย ใครอยากให้ใส่ชุดเกราะนี้ครับ ชุดเกราะ Diamond Enchant โหวต2นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด sub กดแชร์นะครับ โหวตกันด้วยละ 2ชุดนี้ ชุดเด็ก ทุย ชุดเหล็กกด1ชุด Diamond Enchant กด2โหวตกันเลยครับ โหวตเลย เอาละก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ